ครับเริ่ม
ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมโชคดีมากที่มีโอกาสได้มาร่วมประชุมกับทางเทศบาลตำบลท่าแร่นะครับ เกี่ยวกับการจัดงานแห่ดาว ซึ่งปีนี้เท่าที่สัมผัสได้ได้รับข้อมูลวันนี้นะครับ ขอใช้คำว่าขนลุกเลยครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็นวิวัฒนาการความเจริญรุ่งเรืองของประเพณีการแห่ดาวชาวคริสต์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแห่งนี้ในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับทำให้รู้สึกภาคภูมิใจว่าอย่างน้อยผมก็เป็นคนสกลนครที่ได้มีโอกาสได้ร่วมสนับสนุนท่านนายกครับ ขออนุญาตให้ท่านนายกได้เล่าเรื่องราวให้ท่านผู้ชมฟังแบบคร่าวๆครับ
ครับวันนี้ก็ประสบผลสำเร็จมากนะครับเพื่อจากการร่วมด้วยช่วยกันของทุกฝ่ายทุกท่านทุกคนผู้นำนะครับ วันนี้ก็ได้ให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการจัดงานแห่ดาวคริสต์มาสปีนี้ เราจะจัดยิ่งใหญ่แล้วก็เพิ่มวันนะฮะจากเอ่อเคยจัดมาเมื่อ สามสี่ ปีที่ผ่านมานะครับเอ่อจัด สี่ วันแต่ปีนี้เราจัด ห้า วันเต็ม ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ธันวานะครับ เพราะฉะนั้นก็ทุกอย่าง ปีนี้ยิ่งใหญ่ไม่พลาด ขอให้ท่าน ติดตามและก็ท่าน ขอความอนุเคราะห์ท่านนะครับเพราะว่าท่านว่างนะครับก็มาร่วมงานของเรามาสังเกตของงานของเรา งานของเราปีนี้ยิ่งใหญ่จัดไม่เหมือนใคร และก็แตกต่างกว่าทุกปีที่ผ่านมาครับ ขอบคุณครับผม
ท่านสทครับมีอะไรจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้านเราครับ
ก็ขอเชิญเชิญนะครับนักท่องเที่ยวทั่วประเทศนะครับมาร่วมชมขบวนแห่ดาวคริสต์มาสท่าแร่นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
เห็นเห็นบอกว่ามีการเตรียมการที่จะรับนักท่องเที่ยวแบบเอาทุ่มสุดตัววันนี้ขอเชิญชวนครับ
ก็อยากจะขอเชิญชวน นักท่องเที่ยวนะครับ มาชมดาวที่ท่าแร่ อลังการใหญ่สุดและก็ยิ่งใหญ่ในประเทศไทยเลยครับหรือว่าทั่วโลกนะครับ
ครับ
ท่าแร่เราจัด จากวันที่เริ่ม ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม ขอเชิญชวนพี่น้อง นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือในประเทศไทยเราก็ ยินดีต้อนรับนะครับ ชาวท่าแร่ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ชมคลิปนี้ และถ้าหากท่านแชร์ ท่านกดไลค์และนำเสนอต่อไป ผมเชื่อว่าบุญกุศลจะส่งให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน อย่าลืมครับคิดอะไรไม่ออก ปลายปีนี้ธันวานี้ท่าแร่เมืองแห่งดวงดาว และเป็นเมืองที่จะทำให้จิตใจของท่านโชติช่วงสว่างชัชวาลเหมือนดวงดาวที่สุกสกาวในท้องฟ้า ขอบคุณครับ
ครับผม โอ้เยี่ยมเยี่ยมครับ
สุดยอด
ว้าวไรรุ่น
ขอบคุณ